เทรนด์ปั่นจักรยานนี่ยังไม่ไปไหนนะคะคุณแต่จะบอกเลยนะคะบางคนบอกโอ้เป็นเทรนด์ปั่นไปเดี๋ยวก็แต่ถ้าเป็นเทรนด์แบบนี้แล้วได้ออกกำลังกายถือว่าดีทำไปเถอะนะแต่เวลาปั่นจักรยานจักรยานก็ไม่เหมือนรถถูกไหมจะเลี้ยวขวาแล้วเปิดไฟเลี้ยวขวาจะเบรกแล้วก็หยุดก็มีไฟอย่างนี้ถูกไหมโอ้แล้วจักรยานเวลาเขาจะไปไหนเขาสื่อสารกันอย่างไรวันนี้เราจะไปรู้จักกับสัญลักษณ์ของนักปั่นดูว่าเวลาเขาปั่นจักรยานเนี่ยเขาจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเขาจะหยุดจะชะลอจะนู่นจะนี่จะนั่นเขาทำกันอย่างไรเพราะมันไม่สามารถบอกเอ้ยเดี๋ยวจะหยุดแล้วนะตะโกนไปก็ไม่ได้ยินเออไปดูสัญลักษณ์เขากันว่าเขาสื่อสารกันอย่างไรเชิญค่ะ
คนไทยสมัยนี้หันมานิยมการปั่นจักรยานกันมากขึ้น แต่ปั่นในเมืองก็ต้องระวังรถลาหน่อยละค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำสัญญาณที่ใช้ในการปั่นจักรยานค่ะ กางแขนซ้ายไปด้านข้างแบบนี้ แปลว่าต้องการจะเลี้ยวซ้าย กางแขนขวาไปด้านข้างแบบนี้ แปลว่าต้องการจะเลี้ยวขวา โบกมือขึ้นลง แปลว่าให้ชะลอความเร็วลง ตั้งฉากแขนขึ้น แปลว่าให้เตรียมหยุด โบกมือไปด้านหน้า แปลว่าให้แซงได้ ชี้นิ้วไปที่พื้นแสดงว่าข้างหน้ามีหลุมหรือจุดอันตราย ให้ระมัดระวังให้ดี เท่านี้คนปั่นและคนใช้รถบนท้องถนนก็จะได้สื่อสารกันให้ถูกต้องและเข้าใจตรงกันค่ะ
เออ ก็ไม่ยาก อ่ะเพราะฉะนั้นเรียนรู้สัญญานะคะจะได้อยู่กันได้นะคะในสังคมไม่ว่าคุณจะขับขี่กันด้วยยานพาหนะใดก็ตามหมดเวลาของกาละแมแล้วค่ะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เร่งจนใจมันสะท้านทะยานเร่งไป แม้กายทนไม่ไหวแต่ใจมันยังพร้อมสู้